สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยหลายๆไหว้มือเดียวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ไหว้มือเดียวอีกแล้วค่ะ ค่ะ มื้อนี้ย่างง่อมๆเลิกงานแล้วย่างง่อมๆอยู่ข้างริมทะเลค่ะพี่น้องค่ะอากาศดีแล้วก็ เงียบค่ะพี่น้องบ่มีคนย่างสวนเฮาหลายยายรินก็เลยถือโอกาส อัดวิดีโอไปนำค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อยายรินตั้งท่าก่อน บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายรินมีแนวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ถึง การ ที่ หลายๆคนพี่น้องหลายๆคนทางเมืองไทยที่ลงในเพจก็ดี หรือว่าเทิงโลก โซเชียลต่างๆก็ดีเนาะค่ะเนาะที่อยากมาหางานเฮ็ดในประเทศอังกฤษ ซึ่งหัวข้อก็ มีงานแรงงานอีหยังให้ผมเฮ็ดได้แหน่บ่หรือ มีงาน รับเลี้ยงเด็กกึ่งแม่บ้าน ที่ให้ที่พักอาศัย มีให้เฮ็ดบ่ ค่ะ ยายรินอยากสิบอกว่า ประเทศอังกฤษ หรือในโซนยุโรปหลายๆประเทศนี่ บ่ได้มีโควตาหรือว่าบ่ได้มีงานเหล่านี้รองรับที่สิเอาเฮามาเฮ็ดงานเด้พี่น้อง ค่ะบ่ได้มีตรงจุดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนี่ ฮัลโหล <laughs> ก็คือ คนที่ แต่งงาน มาอยู่กับสามีหรือ บุคคลเหล่านั้น มาอยู่กับครอบครัวเพิ่น ลุงป้าอาวอาเพิ่นเอามาเฮ็ด งานร้านอาหารหรือว่า ธุรกิจต่างๆแล้วเพิ่นก็มีโอกาสที่ สิใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นจั่งค่อยสิได้ หางานเฮ็ดตรงจุดนั้นได้ แล้ว <coughs> งานแรงงานต่างๆถ้าสิให้หมายความ งานแรงงานต่างๆถ้าสิให้หมายความ งานกรรมกรก่อสร้างไม่มีนะคะบ่มีค่ะพี่น้องค่ะบ่มีถ้าคนที่จะทำงานก่อสร้างในประเทศอังกฤษนี้เขาจะต้องเรียนสายอาชีพนั้นๆโดยตรงนะคะบ่แม่นว่าเฮาจู่ๆสิเฮ็ดวีซ่ามาเพื่อมาหางานเฮ็ดก่อสร้าง ในประเทศอังกฤษนี่บ่มีค่ะพี่น้องจั่งใดก็บ่มีระวังสิถูกหลอกเด้อค่ะเด้อ ส่วนงานแม่บ้าน กึ่งเลี้ยงเด็ก กึ่งแม่บ้านนี่แฮ่งแล้วแฮ่งแล้วสาดโลดพี่น้อง การที่ฝรั่งจะจ้างเราอ่ะเป็นแม่เลี้ยง เป็นแม่บ้านทั้งเลี้ยงลูกทั้งเฮ็ดงานบ้านนี่เป็นไปบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่นี่กฎหมายคุ้มครองเด็ก ค่อนข้างสิเข้มงวด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่สิมาเลี้ยงลูกให้ฝรั่งได้นี่ ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งเขาสิตรวจสอบประวัติอย่างดีพุ่นเด้พี่น้องบ่ได้ว่าเฮาสิได้เฮ็ดงานง่ายๆนะคะค่ะแม้กระทั่งเฮาทำงานความสะอาด ในโรงเรียนนี่ ในโรงเรียนนี่ เพิ่นก็สิสอบประวัติเฮาว่าเฮาเคยมีปัญหากับเด็กน้อยบ่เฮาเป็นบุคคลที่ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเป็นบุคคลที่ รังเกียจเด็กบ่ทำร้ายเด็กน้อยบ่จั่งซี้พี่น้องเพิ่นก็สิสอบประวัติเฮาต่างๆกับสิ่งหมู่นี้บ่แม่นว่าฝรั่งหรือว่าโรงเรียนนั้นๆสถาบันนั้นๆเพิ่นสิรับเฮาเฮ็ดงานได้ง่ายๆเด้พี่น้องการที่สิมีงานทำในประเทศอังกฤษหรือในโซนยุโรปนี่ เป็นอีหยังที่ยากนะคะ ยากมากค่ะ บ่ยากสำหรับคนที่ มี British passport แล้วบ่ยากสำหรับคนที่มีสัญชาติแล้วบ่ยากสำหรับคนที่มีวีซ่าติดตามสามีซึ่งก็อนุญาตให้หางานทำได้เฮ็ดงานได้สบายๆเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วบ่มีดอกค่ะพี่น้องค่ะค่ะอย่าหลงกลหลงเชื่อ เว็บประกาศ เว็บไซต์ประกาศ โอ้ยหานั่นก่อนเว็บไซต์ประกาศที่บอกว่า วางค่ามัดจำเท่านั้นเท่านี้เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดวีซ่าให้เฮามาเฮ็ดงานในประเทศนั้นประเทศนี้ มีงานรองรับแล้วจั่งซี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะเด้ออย่าไปหลงเชื่อว่า เฮาสิได้งานพี่น้องสิเสียเงินถิ่มซื่อๆเด้อพี่น้องการวางมัดจำกับ เอเจนซี่หางานต่างๆนี่อย่างต่ำ5-6หมื่นแล้วแต่ประเทศ ที่เฮาสิไปเด้อพี่น้องมันบ่ได้ง่ายคือเฮาคิดค่ะนอกจากเราจะเสียเงินเสียทองแล้วเรายังเสียรู้ต่อกับบริษัทจัดหางานต่างๆซึ่งในต่างประเทศ ในต่างประเทศในโซนยุโรปต่างๆนี้ไม่มีโควต้าไม่มีโควต้าค่ะพี่น้องค่ะบ่มีโควต้างานเหล่านี้ให้หรือแม้กระทั่ง ค่ะงานนวดนะคะงานนวดซึ่งเป็นหยังยายลินยังคอยหยิบยกเหตุผลนี้มาเว้าว่าติค่ะตอนยายลินกลับเมืองไทยมีเพื่อนๆบ่ได้เป็นเพื่อนสนิทนะคะแต่ว่าในเชิงเวลาเฮาไปร้านนวดเนาะค่ะเนาะก็สิมีเทิงผู้หญิงผู้ชายที่เพิ่นเฮ็ดงานนวดเพิ่นก็ดิ้นรนอยากมาหานวดอยู่ต่างประเทศซึ่งในความเข้าใจของ ของคนที่อยากได้งาน เพิ่นก็มั่นใจในทักษะของเพิ่นมั่นใจในฝีมือการนวดของเพิ่นว่าไปไสเพิ่นก็ต้องหาเงินได้แท้แน่นอน แต่อย่าลืมว่าแต่ละประเทศปลายทาง ที่เฮาสิไปที่เฮาอยากสิไปนั่นเขาได้มีโควตา รับพนักงานนวดบ่แต่ละประเทศในโซนยุโรปนี่จะไม่มีโควตานะคะ เว้นเสียแต่ว่าเจ้าของร้านนวดนั้นๆรำคาญผมเนาะพี่น้องเนาะ เว้นเสียแต่ว่าเจ้าของร้านนวดนั้นๆ เจ้าของธุรกิจนั้นๆ ที่เพิ่นเปิดหลายสาขา ทั่วประเทศจั่งซี้เพิ่นสิเฮ็ดวีซ่าเอาเจ้ามาอยู่นำเอาเจ้ามาเฮ็ดงานนำเป็นพนักงานประจำอยู่นำนั่นเลย จั่งซี้จั่งค่อยสิได้นะคะ แต่ว่าจะไม่มีโควตาจากประเทศนั้นๆ รับพนักงานนวดหรือค้าแรงงานต่างๆนะคะ พี่น้องคะค่ะยายลินก็อยากสิเอาสิ่งดีๆ ที่ยายลินได้ไปอบรม มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ระวังภัย ระวังคนไทยนำกันสิถูกหลอกยายลินเข้าใจค่ะว่าทุกคน อยากสิมีชีวิตที่ดี อยากจะมีงานที่ดี อยากมี ศักยภาพที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวจากทักษะวิชาชีพที่เฮามีอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายลินก็บ่อยากให้อ้ายให้น้องถูกต้มถูกหลอก ญ้อนว่าความเฮาอยากได้ความเฮาอยากไปค่ะ ประเทศต่างๆ อย่างเช่น สวีเดน อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมัน เดนมาร์ก นอร์เวย์จั่งซี้เพิ่นก็สิมีกฎของเพิ่นแต่ละประเทศบ่คือกัน ดังนั้นแล้วสิไปไสมาไสให้พี่ให้น้องศึกษาหาข้อมูลดีๆเด้อค่ะเด้อยายลินก็เป็นได้กระบอกเสียงเล็กๆ กระบอกเสียงหนึ่งที่ คอยนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ มาเตือนให้พี่ให้น้องได้รับรู้ได้รับฟังไปว่าการมาหางานเฮ็ดในต่างแดนเนี่ย ในโซนทางยุโรปนี่เป็นอิหยังที่ยากนะคะ เป็นอิหยังที่ยากหลายๆ ส่วนประเทศอื่นๆสิง่ายส่ำใดอันนั้นยายลินบ่รู้แต่ยายลินสิเว้าในโซนที่ยายลินอยู่ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นแบบนี้อีหลีค่ะ ส่วนมาดามที่อาศัย อยู่ในประเทศอังกฤษนี่ ถ้าบ่เลือกงาน มีบ่อึดบ่อยากงานพี่น้อง มีบ่อึดบ่อยากค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว ก็สิเป็นคนที่มีวีซ่าอยู่พำนักพักอาศัยแบบถาวรแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นอิหยังที่หาง่ายแน่ค่ะ พี่น้องคะหาง่ายถ้าได้อาศัยอยู่นำสามีเฮาบ่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านค่าอิหยังหลายจั่งซี้ก็สิพอมีเหลือติดไม้ติดมือส่งให้ทางบ้านทางช่องอยู่ดอกค่ะ แต่สำหรับมาดามหลายๆ คนที่ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อย่างเช่นยายลินจั่งซี้หรือว่าอีกหลายๆ คนจั่งซี้หามาใช้ไปเนาะค่ะเนาะอันเงินเก็บอย่าไปเว้าฮอดมันเถาะค่ะบ่มีดอกค่ะพี่น้องคะแค่ว่าให้มี ซื้อข้าวกิน มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าส่งให้แม่แหน่บ้างนิดๆหน่อยๆในแต่ละเดือนส่ำนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะสำหรับชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะเนาะค่ะ เตือนภัยกันอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะในคลิปนี้ยายรินก็ส่งความปรารถนาดีส่งสิ่งดีๆส่งกำลังใจให้อ้ายน้องสุผู้สุงดสุคนที่สู้ชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปทุกๆเหตุการณ์สิไปไสมาไสก็ให้ศึกษาหาข้อมูลดีๆ เพื่อโตของท่านเอง เพื่อที่ว่าเฮาสิบ่ได้ถูกหลอกถูกต้ม เพราะว่าปัจจุบันนี้มิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบค่ะพี่น้องคะมาหลากหลายรูปแบบ เราต้องใช้ชีวิตให้ทันกลลวงของคนเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะยายรินก็ขอฝากข่าวแจ้งข่าวให้พี่ให้น้องหลายๆคนที่รับฟังคลิปยายรินอยู่ก็ดีเข้ามาใหม่ก็ดีทั้งเฮ็ด YouTube ก็ดีบ่ได้เฮ็ด YouTube ก็ดีเนาะค่ะนะค่ะ เอ้า มาแล้วค่ะ คลิปนี้ยายรินก็สิขออนุญาตบาดคำจวดๆลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะยาวคักแล้วค่ะพ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย